ข้อ สิบเก้า นะครับ ร้านแห่งหนึ่งขายไอศครีมแท่งสองรสนะครับ คือรสกะทิและรสส้ม โดยได้กำไรจากการขายไอศครีมรสส้มแต่ละแท่งมากกว่ากำไรจากการขายไอศครีมรสกะทิแต่ละแท่งอยู่หนึ่งบาทนะครับ ถ้าในวันที่ สิบสี่ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ร้านนี้ขายไอศครีมทั้งสองรสรวมกันได้ ยี่สิบหก แท่ง และได้กำไรจากการขายไอศครีมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท โดยกำไรจากการขายไอศครีมรสส้มเป็นสองเท่าของกำไรการขายไอศครีมรสกะทิ แล้วในวันดังกล่าว ร้านนี้ขายไอศครีมกะทิได้กี่แท่งนะครับ ผมต้องการหาจำนวนไอศครีมกะทินะครับ ผมก็กำหนดเลยนะครับ ผมก็กำหนดเลยนะครับ ให้นะครับ ผมขอเขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ ให้ ขาย ไอศครีมนะครับ ไอศครีม รสกะทิ X แท่งนะครับ อ่าจากโจทย์นะครับ เพราะฉะนั้นขาย ไอศครีม รสส้มกี่แท่งกี่แท่งครับ รสส้ม ยี่สิบหกลบ x ถูกไหม นี่เรามาจากไหนครับ มันมาจากสองรสรวมกันได้ยี่สิบหกแท่งถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเราผมให้รสกะทิ x รสส้มก็ต้องเป็นยี่สิบหกลบ x คราวนี้คราวนี้ผมให้นะครับ ให้ต่อกำหนดต่อนะครับ ให้ขาย ไอศกรีม รสกะทิ กำไร นะครับ ผมก็ไม่รู้กำไรเหมือนกัน y ต่อแท่ง อ่า ผมก็จะให้ขายไอศครีมรสขี้เกียจเขียนนะครับ ก็ ละไปเลยหาเข้าใจ รสส้มกำไรนะครับ ถ้าเรามาดูต่อนะครับ ตรงนี้คืออะไรเอ่ย ผมบอกว่า รสแต่ละแท่งนะครับ กำไรนะครับ จากการขายไอศกรีมรสกะทิแต่ละแท่งอยู่หนึ่งบาทนะครับ ก็คือบอกว่ากำไรไอศกรีมรสส้มเนี่ย มากกว่าไอศกรีมรสกะทินะครับ อยู่หนึ่งบาทนะครับ เพราะฉะนั้นไอไอศกรีมรสส้มเนี่ยได้กำไรก็คือ y บวกหนึ่งนะครับ ต่อแท่งนะ โอเค อ่ะ แล้วก็บอกอีกว่าจะได้กำไรรวมหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ นะครับ จากนะครับ จาก กำไรรวม กำไรรวม เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เราเขียนสมการได้ยังไงเอ่ย ผมเขียนสมการได้ดังนี้นะครับ จะได้นะครับ อ่าผมก็เอา x คูณ y ถูกไหม x นี่คืออ่าจำนวนแท่งของรสกะทิ คูณกับกำไรของรสกะทิ บวกกับนะครับ ยี่สิบหก ลบ x คูณกับ y บวกหนึ่ง เท่ากับหนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้เป็นสมการที่หนึ่งของผมนะครับ แต่ว่าก่อนทำผมก็จัดการ กระจายมันหน่อยนะครับ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบหก y ลบกับ xy นะครับ แล้วก็บวกกับ ยี่สิบหก นะครับ ผมก็คูณกระจายปกตินะครับ ลบ x เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้สิ่งที่ผม cancel ได้นะครับ ก็คือ x y นะครับ เมื่อผม cancel ตัวนี้ปุ๊บ ผมก็จะเหลือเป็น ยี่สิบหก y นะครับ บวก ยี่สิบหก ลบ x เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หรือผมจะเขียนตรงนี้เป็น x ในเทอมของ y ก็ได้นะครับ ก็จะกลายเป็น ยี่สิบหก y นะครับ แล้วก็เป็นลบ เก้าสิบสี่ นะครับ ผมให้นี้เป็นสมการที่หนึ่งของผมนะครับ ก็คือผมได้ x ในเทอมของ y ละว่าเป็นยังไงนะครับ คราวนี้สิ่งที่ทำต่อก็คือว่าจะได้นะครับ ได้นะครับ ที่เขาบอกว่านะครับ กำไรนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตลบตรงนี้ก่อน จากประโยคนะครับที่ว่านะครับที่ว่าจากประโยคที่ว่า กำไรรสส้มเป็นสองเท่าของกะทินะครับ จากกำไร รสส้ม เป็นสองเท่านะครับสองเท่า ของ กำไร นะครับรสกะทินะครับผมเขียนย่อๆนะเออคือมาจากตรงนี้นะมาจากตรงนี้ อ่ะผมจะจะได้อะไร จะได้นะครับผมก็สามารถเขียนตรงนี้ได้นะครับ ยี่สิบหก ลบ x แล้วก็ y บวกหนึ่งเนี่ย นะครับคูณกำไรของตัวเนี้ย หารด้วย xy ซึ่งคือกำไรนะครับของ กะทิเท่ากับสองถูกไหมอ่านี้ผมก็ rearrange เลยก็กลายเป็น ยี่สิบหกลบ x นะครับคูณ y บวกหนึ่งเท่ากับนะครับ สอง เอ็กซ์ วาย นะครับผมก็กระจายมันหน่อยนะครับก็กลายเป็น ยี่สิบหก กระจายเหมือนด้านบนเลยนะหกลบ y ลบ xy บวก ยี่สิบหก ลบ x นะครับเท่ากับ สอง เอ็กซ์ วาย นะครับเพราะฉะนั้นผมจะได้เป็น ยี่สิบหก y นะครับ บวกนะครับ ยี่สิบหก ลบ x นะครับเท่ากับ สาม เอ็กซ์ วาย นะครับผมให้ตรงนี้เป็นสมการที่สองของผมเนาะ คราวนี้เหมือนจะเราได้สมการที่ สองแล้วผมผมรู้ในสมการที่หนึ่งเนี่ยผมรู้ค่า x เป็นเท่าไหร่ผมก็เอาไปแทนนะครับผมจะเอาสมการที่หนึ่งไปแทนในสองอ่าคราวนี้เราก็มาแทนนะครับแทน หนึ่ง ในสอง อ่าแทนหนึ่งในสองเข้าไปได้อะไรเอ่ยก็ได้เป็นยี่สิบหก y บวกยี่สิบหก เนาะลบด้วย ยี่สิบหก y ลบเก้าสิบสี่ เท่ากับนะครับสามคูณกับ ยี่สิบหก y อ่าลบเก้าสิบสี่คูณกับ y คราวนี้ผมตัดบางตัวได้เนาะก็คือ ยี่สิบหก y เนี่ยผมตัดกับลบ ยี่สิบหก y ถูกไหมหายเลยด้านนี้ผมก็จะเหลือเป็นยี่สิบหกบวกกับเก้าสิบสี่ก็เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ เนาะด้านนี้ผมก็จะได้เป็น สาม หาร คูณกับ ยี่สิบหก y นะครับผมยังไม่คูณเพราะว่าผมจะเอาสามหารก่อนนะครับผมก็จะกลายเป็นสี่สิบเนาะ อันนี้ก็จะกลายเป็น ยี่สิบหก y คูณเข้ามาเลยเป็น ยี่สิบหก y กำลังสองลบกับ เก้าสิบสี่ y นะครับคราวนี้ผมยังหารสองได้อีกก็เป็นยี่สิบนะครับ สิบสาม y กำลังสองอันนี้หารแล้วนะครับกลายเป็น สี่สิบเจ็ด y คราวนี้เพราะฉะนั้นสมการที่ผมได้คือ สิบสาม y กำลังสองลบ สี่สิบเจ็ด y นะครับ เจ็ด y อ่าบวกกับนะครับอ่าลบนะครับ ลบกับ นะครับลบกับ ยี่สิบนะครับเท่ากับศูนย์อ่าคราวนี้เราต้องแยกตัวประกอบนะครับถ้าเกิดคล่องนะครับแยกตัวประกอบก็จะง่ายเลยนะครับตัวนี้ สาม y นะครับกับ y นะครับแน่นอนครับตัวหน้าคูณกันต้องเป็น สิบสาม y กับ y แน่นอนนะครับเพราะว่าไม่มีอะไรที่คูณกันแล้วจะได้ตัวนี้นะครับเพราะว่าสิบสามนี่เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ คูณกันได้ตัวนี้เลย อ่ะถ้าเกิดเลขมันจะลงตัวนะครับหรือว่าบางคนถ้าเกิดดูไม่ออกก็ใช้สูตรลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี หาร สอง เอ ก็ได้นะครับหาแต่ก็ต้องคูณเลขนิดนึง คราวนี้เวลาทำอย่างนี้นะครับเวลาทำเราก็รู้แล้วเราต้องคูณสิบสามคราวนี้ผมจะทำยังไงให้มาคูณให้มาคูณหรืออะไรกับตัวประกอบของยี่สิบนะครับผมก็ดูว่ายี่สิบมีตัวประกอบอะไรบ้างนะครับอันนี้เป็นวิธีการทำนะครับสิบนี้สองเป็นห้าเพราะฉะนั้นตัวประกอบของมันคือสองคูณสองคูณห้านะครับผมจะเอาอะไรคูณกันนะครับกับสิบสาม นะครับแล้ว รวมกันแล้วได้ลบสี่สิบเจ็ด อ่ะเอาอะไรคูณกันนะครับกับสิบสามแล้วได้ลบสี่สิบเจ็ด ทำไงเอ่ย ผมก็จับคู่เลยครับจับคู่ถ้าเกิดผมเอาสิบสามคูณกับสี่ สิบสามคูณกับสี่ผมได้ห้าสิบสองนะครับห้าสิบสองถ้าเกิดตรงนี้เป็นลบนะครับเป็นลบเพราะว่าด้านหลังต้องมีตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งเป็นบวกถูกไหมถึงจะได้ลบยี่สิบได้เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นลบนะครับสี่คูณกับสิบสามเป็นลบห้าสิบสองแล้วบวกห้าเป็นสี่ลบสี่สิบเจ็ดพอดีเลยเพราะฉะนั้นผมก็เอาตัวนี้ลบสี่มาอยู่ตรงนี้อ่าลบสี่ แล้วก็ บวกห้าอ่าพอดีปุ๊บจะได้ลบสี่สิบเจ็ดเลยตรงกลางเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นผมได้ y ละ y คืออะไรเอ่ยเพราะฉะนั้น y คือ y เท่ากับ สี่นะครับ y เป็นลบไม่ได้ อันนี้วงเล็บแรกคือลบห้าส่วนสิบสามนะครับ เพราะฉะนั้น y เป็นสี่นะครับ เพราะ y เป็นสี่ได้อะไรนะครับ y ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์ถูกไหมผมเลยตอบแค่ y เท่ากับสี่อ่าจะได้ x เป็นเท่าไหร่ จะได้ x เป็นนะครับ ยี่สิบหกผมก็อันนี้คือสมการที่ที่หนึ่งนะครับผมก็แทนค่าลงไป สี่ ลบเก้าสิบสี่นะครับ เท่ากับสิบแท่งนะครับ เท่ากับสิบแท่งนะครับ อันนี้คือคำตอบของเรานะครับ x ก็คือสิบแท่งจบเลยครับ